ลมกระโชกแรงพัดผ่านป่าโปร่งพัดพาปอยผมสีแดงเพลิงของเอมี่คามิสให้ปลิวไสวในแสงสนธยา เธอยืนนิ่งงัน มองลมไป ใบหน้าเรียบเฉยไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆ ด้วยความตกใจกับการปรากฏตัวของเธอ ชิโรเนะล้มตัวลงนั่งบนพื้น เงยหน้าขึ้นมองด้วยดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เอมี่คามิส เมื่อเห็นสีหน้าของเขา รอยยิ้มเย็นชาปรากฏขึ้นที่มุมปากของเอมี่ เธอไขว้แขน พูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ สีหน้าแบบนั้นแสดงว่าเธอยังจำได้ว่าฉันเป็นใคร เหมือนที่ฉันเดาไว้เลย อะไรนะ ชิโรเนะยังคงตกตะลึง ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รอให้เขาพูดต่อ เอมี่ค่อยๆ ยกมือขึ้น เสียงตุ้มดังขึ้น เปลวไฟรุนแรงปะทุออกมาจากฝ่ามือของเธอ ก่อตัวเป็นเสาเพลิงเจิดจ้าสว่างไสวไปทั่วท้องฟ้า ความร้อนแผ่ซ่านทำให้บรรยากาศอึดอัด พลังเวทมนต์อันบ้าคลั่งยังคงหลั่งไหลออกมา กลายเป็นลูกไฟขนาดมหึมา ลอยอยู่กลางอากาศ พร้อมที่จะเผาผลาญทุกสิ่ง ชิโรเนะทำได้เพียงมองขึ้นไปอย่างหวาดกลัว ไม่สามารถพูดอะไรได้ ในตอนนี้สีหน้าของเอมี่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ดวงตาของเธอเปล่งประกายสีแดงน่าสะพรึงกลัว และรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้นบนริมฝีปาก เอมี่ขู่ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ใช่แล้ว บางทีฉันควรจะจัดการทุกอย่างให้จบที่นี่เลย ความทรงจำหวนคืน แรงเตะและต่อยอันหยาบกระด้างโหมกระหน่ำใส่ชิโรเนะอย่างไม่ปราณีทำให้เขาทำได้เพียงแต่ห่อตัวลงบนพื้นดินที่เย็นเฉียบ สองมือกอดศีรษะไว้แน่นอย่างสิ้นหวัง ท่ามกลางตรอกมืดมิด แสงไฟถนนสลัวหลัวๆฝูงชนร่างบึกบึนรุมล้อมเขาดุจฝูงสัตว์ป่า เมื่อการโจมตีเริ่มโหดเหี้ยมมากขึ้นเรื่อยๆ เอมี่ก็เอ่ยปากห้ามปราม เฮ้เฮ้พอได้แล้ว พวกแกจะฆ่าเด็กนั่นนะ ท่ามกลางการโอบล้อมของพวกอันธพาล เอมี่คามิสนั่งอยู่ตรงนั้น เฝ้าสังเกตการณ์อย่างเงียบงัน ในตอนแรกเธอเพียงแค่ตั้งใจจะขู่เขาเสียหน่อยแล้วก็ไล่กลับไป แต่แล้วเธอก็เห็นชิโรเนะขดตัวอยู่บนพื้น ไหล่สั่นระริก และหยาดน้ำตาร้อนเผาไหลรินอาบแก้ม ใบหน้าอันร้องไห้นั้นช่างน่าสนใจ เธอเท้าคาง ดวงตาสีฟ้าคราม ทอประกายความอยากรู้อยากเห็นอันเย็นชา เมื่อคิดในใจว่าเธออยากมองดูมันอีกสักหน่อย แต่ตอนนี้ เอมี่คามิสจ้องมองชิโรเนะด้วยความรู้สึกราดเข้ามาในใจ ไอสารเลวนี่ เขาจะเป็นเด็กคนนั้นเมื่อหลายปีก่อนไปได้อย่างไรกัน ชิโรเนะเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาดูสงบแต่ลึกล้ำ ผมสีทองระยิบระยับของเขาพลิ้วไหวในสายลม แน่นอนครับ ผมจำได้แล้ว เขาพูดช้าๆ ด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่กลับทำให้เอมี่อดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน ตอนนั้นคุณสั่งให้พวกอันธพาลถอดเสื้อผ้าของผม หรือว่าตอนนี้เราจะยืนยันเรื่องนั้นกันดูดีไหม ความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับใบหน้าหวาดกลัวของตัวเองในอดีตพลันย้อนกลับมาทำให้เอมี่หน้าซีด เธอรีบยื่นมือไปข้างหน้าพลางตะโกนด้วยความตกใจฮะหยุดนะ นายจำได้แม่นจริง ๆ ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม ผิดแล้ว ในความทรงจำของนายมีความเข้าใจผิดขั้นพื้นฐานมากๆ นายเข้าใจไหม ต่อปฏิกิริยาที่รุนแรง และคำพูดที่สับสนของเอมี่ ชิโรเนะเพียงแค่พูดออกมาด้วยความงงๆว่า หา ในขณะที่หญิงสาวก็ยังคงอธิบายต่อไปอย่างร้อนรน ใบหน้าของเอมี่แดงก่ำด้วยความสับสน กำหมัดแน่น เธอกล่าวเสียงดังเพื่อแก้ต่างว่า ฉันไม่ใช่ผู้หญิงสำส่อนแบบนั้น ชิโรเนะที่ยังคงงุนงงทำได้เพียงเปล่งเสียงออกมาว่า หือ ความสับสนของเอมี่ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เธอรีบอธิบาย ใบหน้าแดงก่ำราวกับลูกฟักข้าวว่า พวกอันธพาลนั่นต่างหากที่ตั้งใจจะถอดเสื้อผ้าคุณเอง ฉันไม่เคยสั่งแบบนั้น ไม่สิ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันจำได้ว่าเคยได้ยินคุณบอกว่าอยากเห็นมัน ประมาณนั้น ไม่ ก็ไม่ใช่อีก สรุปก็คือ เดิมทีฉันไม่มีความสนใจในตัวผู้ชายเลยสักนิด ชิโรเนะเงยหน้ามองหญิงสาวที่กำลังสับสนอยู่ตรงหน้า เขาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ไม่มีทาง คุณลักพาตัวผมมาเพื่อพูดเรื่องนี้เหรอ ลมเบาๆพัดผ่านทำให้ใบไม้สั่นไหว ดูเหมือนเพิ่งจะตระหนักถึงความไร้เหตุผลในการกระทำของตัวเอง เอมี่แอบกรีดร้องในใจ แน่นอนว่าไม่ แต่ทำไมฉันถึงมาแก้ตัวอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย ขณะเดียวกัน ชิโรเนะก็เฝ้ามองเธออย่างเงียบๆ ความสับสนในตอนแรกบนใบหน้าของเขา ค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความคิดใคร่ครวญ เธอแค่กลัวว่าผมจะปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับเธออย่างนั้นเหรอ ชิโรเนะหันกลับมาทำลายความเงียบด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ เรื่องนี้มันน่าอึดอัดสำหรับเราทั้งคู่พอแล้ว คุณแค่ขอโทษก็พอแล้วใช่ไหมเหรอ ผมเข้าใจว่านี่คือความทรงจำที่คุณอยากจะลืมไป ไม่ว่ายังไง คะแนนของคุณก็อยู่เหนือกว่าคนอื่นในชั้นเรียนระดับกลางเสมอ แถมยังโด่งดังมากอีกด้วย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แทนที่จะแก้ตัวไปเรื่อยๆ การขอโทษแล้วจบเรื่องไปเลยไม่ดีกว่าเหรอครับ ผมคิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้อง เอมี่ตัวแข็งทื่อ ในตาสีน้ำเงินเข้มเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจกับคำพูดของเขา ขอโทษ ข้อเสนอที่ดูสมเหตุสมผลนั้นกลับเหมือนน้ำเย็นที่สาดเข้าใส่ความภาคภูมิใจของเธอ ใจเย็นไว้สิเอมี่ เธอพึมพำกับตัวเอง แต่รูม่านตาเริ่มสั่นระริกด้วยความโกรธจัด ไอ้บ้าคนนี้พูดเก่งจริง เขาพูดเรื่องศีลธรรมเพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามสับสน จากนั้นก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อครอบงำฉัน ในใจของเอมี่ พื้นที่รอบตัวพลันกลายเป็นกระดานหมากรุกขนาดยักษ์ ชิโรเนะยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม ร่างเงาเดียวดายแต่เปี่ยมด้วยอำนาจ จ้องมองเธอราวกับว่าเธอเป็นเพียงเบี้ยตัวหนึ่ง คลื่นความโกรธพุ่งพล่านในใจเธอ เขาอาจหาหารมาประลองปัญญากับฉัน แสดงว่าเขาคงมองว่าฉันเป็นคนอ่อนแอที่โดนรังแกง่ายมากแน่ๆ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ ขอโทษเหรอ เอมี่หัวเราะเยาะคิกคัก ดวงตาสีฟ้าครามเย็นชาหรี่ลง ฟังนะ เจ้าพวกชนชั้นต่ำ ฉันจะได้ประโยชน์อะไรจากการขอโทษนายกัน ชิโรเนะตะลึงงันต่อท่าทีโอหังและคำพูดดูถูกของเธอ เขาพูดตะกุกตะกักถามกลับว่า คุณเพิ่งพูดว่าอะไรนะ ภายใต้แสงแดดสีทองที่สาดส่องผ่านใบไม้ เอมี่กอดอก พูดยิ้มยิ้มอย่างมีแผนการ ที่ฉันหมายถึงก็คือ สมมุติว่าฉันได้ขอโทษนายไปแล้วนะ ระหว่างเรามีความไว้วางใจกันบ้างไหมล่ะ ฉันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเชื่อว่านายจะไม่ยอมรับคำขอโทษนั้น แล้วทรยศฉันทันที ถ้าฉันแค่ขอโทษ นั่นก็ไม่ต่างอะไรกับการยอมรับว่าฉันทำผิดพลาดในอดีต แบบนั้นจะไม่เป็นการผลักดันตัวเองเข้าสู่สถานะเสียเปรียบหรือไง ชิโรเนะขมวดคิ้ว ดวงตาสีฟ้าครามของเขา สะท้อนความผิดหวังและความแน่วแน่ แปลกนะ ที่ต้องได้ประโยชน์บางอย่างถึงจะขอโทษ ขอโทษ เป็นการแสดงความสุภาพขั้นต่ำสุดต่อคนที่เราทำร้าย ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำเพื่อได้รับผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมใด ๆ เลย คำพูดจริงใจของชิโรเนะกลับได้รับเพียงเสียงหัวเราะอย่างเย่อหยิ่งจากเอมี่ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเห็นแล้ว นายไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกนี้ว่ามันทำงานอย่างไร เป็นอีกครั้งที่โจมตีด้วยตรรกะและความชอบธรรม ฉันเข้าใจแล้ว เอมี่ประกาศก้องอย่างหนักแน่น ฉันจะพลิกสถานการณ์คืนกับนาย ตรงนี้และเดี๋ยวนี้แหละ ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์อะไร ฉันก็ไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องพยายามเลย ใครจะไปรู้ว่านายจะพูดเรื่องพวกนั้น แค่เพื่อให้ตัวเองดูดี ชิโรเนะอาเรียนยืนนิ่ง ตาเบิกโพลงด้วยความประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของเธอ เขาพึมพำในความคิด อะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าบุคลิกนักเรียนดีเด่นปกติของเธอ มันเป็นแค่การแสดง ธาตุแท้ที่ร้ายกาจของเธอยังไม่หายไปไหนเลย ดูท่าว่าต่อให้ฉันไม่สนใจเธอ เธอก็คงจะรอดได้ยากในสถาบันเวทมนต์แห่งนี้ เมื่อเห็นความสับสนของชิโรเนะ เอมี่ยิ่งแสดงความลิงโลด เธอเอามือขึ้นปิดปากอย่างสง่างาม ราวกับกำลังลิ้มรสชัยชนะ โอ้โห ฉันสัมผัสได้ถึงรสชาติของชัยชนะแล้วสินะ หรือจะให้ฉันพูดอีกเรื่องหนึ่งนะ นายรู้ไหมว่าอะไรที่น่ากลัวที่สุดในสถาบันแห่งนี้ ชิโรเนะทำได้แค่มองเธออย่างงงงัน สมองว่างเปล่า เอมี่เอียงศีรษะเล็กน้อย ผมสีแดงเพลิงสั่นไหวเล็กน้อย สายตาของเธอคมกริบ เสียงของเธอลดต่ำลง เต็มไปด้วยความลึกลับและคุกคาม นั่นก็คือรุ่นพี่นั่นแหละ เอมี่กล่าวเตือนว่าถ้าเธอถูกรุ่นพี่คนไหนเพ่งเล็ง ไม่เพียงแต่นักเรียนรุ่นพี่ทุกคนจะกลายเป็นศัตรูของเธอเท่านั้น แม้แต่เพื่อนร่วมชั้นก็จะหันหลังให้ และถ้าความจริงที่ว่าเธอเป็นสามัญชนถูกเปิดเผย หนทางที่เธอจะถูกไล่ออกก็ชัดเจนแล้ว ใบหน้าของชิโรเน่ซีดเผือดด้วยความตกใจ เขาสะอึกสะอื้นถามกลับ เธอถึงกับกลัวว่าฉันจะแพร่ข่าวลือจนคิดจะไล่ฉันออกเลยเหรอ เอมี่หัวเราะคิกคักเบาๆ ยกมือปิดรอยยิ้มพอใจ แน่นอนว่าไม่ใช่เดี๋ยวนี้ทันที ฉันแค่บอกว่าจะรอดู เพื่อยืนยันว่าเธอเป็นคนที่ไว้ใจได้แค่ไหนเท่านั้นแหละ เธอหมายความว่ายังไง ชิโรเน่ถามอย่างสับสน ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เอมี่ก็ออกคำสั่ง ตั้งแต่นี้ไปทุกวันให้เอาแฟไปให้ฉัน ฉันจะดูว่าเธอไว้ใจได้แค่ไหน ในขณะที่เธอทำงานจุกจิกให้ฉัน ชิโรเน่ตะโกนด้วยความโกรธ อะไรนะ ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย เอมี่เดินเข้ามาใกล้ขึ้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสงสารจอมปลอม เท่าที่ฉันได้ยินมา เธอเข้ามาในโรงเรียนได้เพราะโควต้านักเรียนพิเศษสำหรับสามัญชนที่จะมาถึงตรงนี้ได้ คงต้องลำบากมากสินะ คงจะเจ็บปวดมากถ้าถูกไล่ออกจริงไหม คำพูดของเธอราวกับเป็นหมัดน็อกที่ส่งลงมาทำให้ชิโรเน่ตัวสั่นสะท้านไปทั้งตัว ในเกมหมากรุกแห่งอำนาจนี้ เขาพ่ายแพ้โดยสมบูรณ์แล้ว ชิโรเนะยอมแพ้ในที่สุด น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจ แต่ก็เด็ดเดี่ยว ก็ได้ ถ้าฉันสามารถสร้างความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ด้วยงานเล็กๆ น้อยๆ พวกนั้น ฉันจะทำ เมื่อได้ยินเช่นนั้น เอมี่ก็ยิ้มอย่างผู้ชนะภายใต้ฮู้ดสีดำของเธอ ทางเลือกที่ดี และประพฤติตัวให้เหมาะสมด้วยนะ เพราะท้ายที่สุดแล้ว อนาคตของนายก็ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้ ทันใดนั้น รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอก็หายไป ดวงตาของเธอฉายแววดุร้ายและคุกคาม น้ำเสียงของเธอกลายเป็นน้ำแข็ง อ๋อ แล้วถ้าแกกล้าเรียกอาจารย์ ฉันจะแน่ใจว่าเราสองคนจะตายไปด้วยกัน พูดจบร่างของเอมี่ก็หายไปในพริบตา ทิ้งให้ชิโรเนะยืนตะลึงงันอยู่คนเดียวกลางป่าที่เงียบสงบ ชายหนุ่มค่อยๆทรุดตัวลง กระเป๋าหนังหล่นข้างตัว เขาคิดในใจ ใช่แล้ว แบบนี้ยังดีกว่าถูกไล่ออก ทักษะสกีมาของเธอยังคงน่าเกรงขามเหมือนเดิม แม้ว่าฉันจะยังรู้สึกไม่ยุติธรรมเลยที่ต้องทำตามที่เธอบอกทุกอย่าง ชิโรเนะยกมือขึ้นปิดหน้าอย่างเหนื่อยล้า ความรู้สึกหมดหนทางเข้าครอบงำ ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น แต่ก็ยากลำบากถึงขนาดนี้ วันรุ่งขึ้นลานโรงเรียนของ Alpis Academy of Magic เต็มไปด้วยแสงแดดอันเจิดจ้า ใต้ต้นซากุระที่โปรยปลายกลีบดอก นักเรียนในชุดเครื่องแบบเรียบร้อยต่างรีบมุ่งหน้าไปยังห้องสมุดแห่งที่หนึ่งซึ่งเป็นอาคารโดมที่งดงามตระการตา ท่ามกลางบรรยากาศที่วุ่นวาย เสียงกระซิบกระซาบก็ดังขึ้นเมื่อนักเรียนหญิงบางคนสังเกตเห็นเงาร่างที่คุ้นเคย นี่ดูสิ เด็กสาวคนหนึ่งกระซิบพลางสะกิดเพื่อน สายตาที่อยากรู้อยากเห็นและประหลาดใจจับจ้องไปที่ชิโรเนะ อะไรนะ ไม่ใช่ว่านั่นคือนักเรียนใหม่หรอกเหรอ โอ้ยพระเจ้า แม้จะมีเสียงซุบซิบจากรอบข้าง ชิโรเนะก็ยังคงรอยยิ้มสดใสอยู่บนใบหน้า เขาก้าวเดินอย่างมั่นใจฝ่าฝูงชนไป โดยมีกาแฟอุ่นๆอยู่ในมือ เขาตรงไปหาเอมี่และแชเรลที่ยืนอยู่หน้าประตูห้องสมุด ชิโรเนะยิ้มพลางยื่นแก้วกาแฟให้เอมี่ รุ่นพี่เอมี่ครับ กาแฟของพี่ครับ ในชั่วขณะนั้นอวกาศราวกับหยุดนิ่ง แชเรลที่ยืนอยู่ข้างๆ ไม่อาจเชื่อสายตาตัวเองได้ เธอพูดติดอ่างพร้อมกับยกมือปิดปากด้วยความตกใจสุดขีด ไม่จริงน่าเอมี่นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ตรงกันข้ามกับท่าทีตกตะลึงของเพื่อนสนิท เอมี่เพียงแต่กอดอกพร้อมกับยกมุมปากยิ้มอย่างพึงพอใจ เอมี่เหลือบมองแก้วน้ำแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า โอ้ทำหกเยอะเลยนะ พอพูดจบเธอก็หันหลังเดินไปกับเพื่อน ปล่อยให้ชิโรเนะยืนตะลึงอยู่ตรงนั้น แชเรลอดไม่ได้ที่จะตกใจเรียบถามว่าฮึเธอจะทิ้งเขาไปแบบนี้เลยเหรอ เอมี่ไม่แม้แต่จะหันกลับมา เพียงตอบอย่างไม่แยแสเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่า เราควรรีบไปเรียนเถอะไม่มีเวลาแล้วนะ ชิโรเนะยืนโดดเดี่ยวกลางโถง แก้มทั้งสองข้างแดงก่ำด้วยความอับอายและสับสน เขาไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงซุบซิบนินทาจากฝูงชนรอบข้างเริ่มดังขึ้น ยิ่งทำให้เขาอับอายมากขึ้น โอ้ไม่นะ หมอนั่นคงสารภาพรักกับเอมี่ แต่เธอทิ้งไปเฉยๆ โดยไม่พูดอะไรเลยหรอ น่าสงสารจัง เมื่อเดินพ้นจากฝูงชนไปแล้ว แชเรลก็ถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า เธอไม่คิดว่านักเรียนใหม่คนนั้นสนใจเธอหรอ เอมี่ยกแก้วน้ำที่ชิโรเนะเพิ่งให้มาจิบหนึ่งอึก สีหน้ายังคงความเย็นชา ไม่ใช่หรอก ฉันแค่กำลังอบรมสั่งสอนรุ่นน้องของฉันเท่านั้นเอง แต่ตรงกันข้ามกับท่าทีสงบนิ่งภายนอกนั้น ในใจเอมี่กลับเต็มไปด้วยพายุแห่งความตื่นเต้นสุดขีด เธอหัวเราะในลำคออย่างพอใจ คิกคิกคิก สนุกจริง รสชาติเป็นยังไงล่ะ รสชาติของความอัปยศที่ฉันเอมี่ผู้ยิ่งใหญ่ได้มอบให้แกไง ใบหน้าของเธอเปล่งประกายความสุขอย่างที่สุด ขณะลิ้มรสความหวานของน้ำในแก้ว ซึ่งเป็นรสชาติหวานของความอัปยศที่เธอเพิ่งหว่านโปรยไป เอมี่คามิสประกาศด้วยสีหน้าผู้ชนะว่า ด้วยเรื่องนี้นายได้ถูกลดระดับลงเป็นรุ่นน้องธรรมดาที่แอบชอบฉันข้างเดียวไปแล้ว ตั้งแต่นี้ต่อไปไม่ว่านายจะพูดอะไร ก็จะไม่มีใครเชื่อหรอก การแก้แค้นไหนจะหวานชื่นไปกว่านี้อีก ในจินตนาการของเอมี่นักเรียนคนหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบไปป่าวประกาศว่าเอมี่คามิสเป็นคนวิปริตและเสื่อมทราม เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น โอ้พระเจ้า เขาก็แค่อยากแก้แค้นเพราะถูกปฏิเสธนะสิ ทิ้งความวุ่นวายไว้ข้างหลัง เอมี่เดินจากไปด้วยความสุขพลางฮัมเพลงเบาๆ ชาเรล เธอดูมีความสุขมากเลยนะ เอมี่ไม่ตอบ เพียงแต่คิดในใจด้วยความปีติยินดีอย่างที่สุด ดูเหมือนว่าความกังวลทั้งหมดตลอด 5 ปีที่ผ่านมาได้หายไปหมดแล้ว ความรู้สึกนี้มันยอดเยี่ยมที่สุด ในขณะเดียวกัน ชิโรเนะยืนนิ่งงันอยู่กลางโถงทางเดิน กลายเป็นเป้าสายตาของเสียงหัวเราะคิกคัก และสายตาเย้ยหยัน เขาก้มหน้าต่ำ ความร้อนพวยพุ่งขึ้นมาถึงหัวด้วยความโกรธและความอับอาย นี่มันการรังแกกันชัดๆ ฉันไปทำอะไรยายนั่นกันแน่ เขาถามตัวเองอย่างขมขื่น กำปั้นของชิโรเนะกำแน่นข้างลำตัว เขากัดฟัน พยายามสะกดกลั้นความโกรธ ถ้ายังจมปลักอยู่กับความคิดเชิงลบเหล่านี้ คนที่เสียเปรียบที่สุดก็คือฉันเอง เขาตระหนักว่าไม่มีความเชื่อใจที่นี่เลย ในช่วงเวลานั้น ใบหน้าที่หม่นหมองของชิโรเนะก็หายไป แทนที่ด้วยความมุ่งมั่นดุจเหล็กกล้า ดวงตาสีฟ้าของเขาส่องประกายแห่งความแน่วแน่ เขากล่าวกับตัวเองว่า ประสบการณ์และความรู้สึกของฉันเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าฉันคิดถึงมันอย่างไร ในเมื่อต้องทำอยู่แล้ว ก็จงทำให้มันสมบูรณ์แบบไปเลย และนับตั้งแต่นั้นมา 10 วันต่อมา อีกวันหนึ่ง ภายใต้แสงแดดเจิดจ้า สนามของโรงเรียนเวทมนต์อันปีสพลันคึกคักอย่างผิดปกติ กลุ่มนักเรียนจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่เป็นนักเรียนหญิง มารวมตัวกัน ดวงตาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น เขามาแล้ว วันนี้เขาก็มาอีกแล้ว เด็กสาวคนหนึ่งร้องขึ้น เสียงเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ท่ามกลางเสียงซุบซิบของฝูงชน ชิโรเน่อาเรียนเดินไปอย่างสงบ ผมสีทองอารามของเขาส่องประกาย เสียงกระซิบกระซาบชื่นชมดังไปทั่ว หนุ่มโรแมนติกบริสุทธิ์ของโรงเรียนเวทมนต์10 วันติดต่อกันแล้วนะ เขาบอกรักมา10 วันติดไม่มีขาดเลยเหรอเนี่ย ชิโรเน่เมินสายตาทุกคู่ เดินข้ามสนามโรงเรียนอันกว้างใหญ่ตรงไปยังขั้นบันไดของอาคารหลัก ที่นั่นบนยอดบันไดหิน เอมี่คามิสยืนรออยู่โดยกอดอก ผมสีแดงเพลิงของเธอโดดเด่น รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจและหยิ่งยโสเล็กน้อย ผุดขึ้นบนริมฝีปากของเธอ มองลงยังฝูงชนผู้ชมที่เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ เอมี่เอ่ยขึ้นอย่างไม่แยแส น้ำเสียงเจือความสนุกสนาน โอ้ ดูเหมือนจำนวนผู้ชมจะเพิ่มขึ้นแล้วสินะ เอมี่คิดในใจว่าคนเยอะขนาดนี้คงจะรู้กันหมดแล้วล่ะมั้ง สงสัยฉันคงต้องค่อยๆ ยุติเรื่องนี้แล้วล่ะ ทันใดนั้นแชร์เรลก็โน้มตัวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงเย้าแหย่ เอมี่ เมื่อไหร่เธอจะยอมรับชิโรเนะล่ะ คำถามที่ไม่คาดคิดทำให้เอมี่สูญเสียการควบคุมตัวเองไปโดยสิ้นเชิง ใบหน้าของเธอแดงก่ำด้วยความสับสน อะไรนะ เธอพูดอะไรเนี่ยแชร์เรลทำไมฉันต้องยอมรับเขาด้วย เธอจำไม่ได้แล้วเหรอว่าฉันเป็นใคร แชร์เรลเท้าคาง ใบหน้าเต็มไปด้วยความใน แต่ข่าวลือมันแพร่ไปทั่วแล้วนะ พูดจริง ๆ เลยนะ เธอไม่เคยมองผู้ชายคนอื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่กลับรับกาแฟจากชิโรเนะเสมอ ทุกคนพร้อมแล้ว และกำลังรอคอยการถือกำเนิดของคู่รักในตำนานคู่นั้น คำพูดของแชร์เรลเป็นเหมือนแรงกระแทกที่รุนแรงต่อเอมี่ ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ โลกทั้งใบดูเหมือนจะโคลงเคลง อะไรกัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ขณะที่ความคิดของเธอกำลังสับสนวุ่นวายด้วยความตื่นตระหนก เสียงทุ้มต่ำที่คุ้นเคย ก็ดังขึ้นขัดจังหวะความคิดของเธอ รุ่นพี่ครับ สายตาของเอมี่เลื่อนลงมาโดยไม่รู้ตัว ตรงหน้าเธอ ชิโรเนะยืนอยู่ตรงนั้น สองมือยื่นแก้วกาแฟที่ยังคงมีไอร้อนออกมาให้อย่างระมัดระวัง กาแฟของพี่ครับ ภายใต้แสงแดดกลางสนามโรงเรียน ชิโรเน่อาเรียนยิ้มแย้มสดใส มือทั้งสองข้างยื่นแก้วกาแฟอุ่นๆ ออกไปอย่างระมัดระวัง ฉากนี้พลันกลับกลายเป็นความวุ่นวายอย่างไม่คาดฝัน บนบันไดใหญ่ของสถาบัน กลุ่มนักเรียนที่รวมตัวกันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ต่างส่งเสียงเชียร์กึกก้องไปทั่วบริเวณ ตกลงไปเลย ตกลงไปเลย ท่ามกลางจุดสนใจที่ไม่ต้องการนี้ เอมี่และแชเรลยืนนิ่งงัน เผชิญหน้ากับการแสดงออกเปิดเผยของชิโรเน่ แม้จะมีความโกลาหล ชิโรเน่ยังคงรักษาสีหน้าสงบ ยิ้มและกล่าวว่า ครั้งนี้ผมไม่ทำหกแม้จะหยดเดียวเลยใช่ไหม กระนั้นในใจเขากำลังตะโกนด้วยความไม่อดทน อยากให้อเมรีรับของยุ่งยากนี้ไปเสียที เพื่อที่เขาจะได้ไปห้องสมุด เสียงคำรามเล็กๆ หลุดลอดออกมาจากซอกฟันของเอมี่ ใบหน้าทั้งหมดของเธอแดงก่ำราวกับไฟ ความอับอายและความโกรธทำให้เธอตัวสั่นระริก ความเดือดดาลเอ่อล้นในดวงตา เธอกัดฟันแน่น รู้สึกถูกดูหมิ่นอย่างถึงที่สุดต่อหน้าผู้คนมากมาย เหงื่อเย็นเยียบไหลลงมาบนโหนกแก้มที่ร้อนเผาของเธอ ในหัวเหลือเพียงความคิดเดียวที่คำรามว่า นายกำลังหยอกล้อฉันอยู่ใช่ไหม